วันนี้ถึงจะไม่ใช่วันที่เราจะชนะแต่คำว่าแพ้มันจะไม่มีถ้าเรายังสู้อยู่ใช่ไหม ตราบใดที่เท้าเรายังอยู่บนพื้นเท้าเรายังตั้งอยู่บนพื้นฉะนั้นเราต้องสู้และสู้และสู้ไปนะครับ สู้ต่อไป การต่อสู้มันไม่ใช่ชนะในวันสองวัน นะครับและความรุนแรงมันไม่จำเป็นต้องไปใช้ความรุนแรงกับเขา เพราะถ้าเราไปปะทะกับเขา เขาก็จะยอเย้ยเราว่าเขาทำสำเร็จ เขาต้องการความรุนแรงเพื่อหาความชอบธรรม ในการปราบปรามพวกเรา ฉะนั้น ที่เห็นวันนี้ ลูกโป่งสีขาวมันจะแสดงออกว่าเราต้องการเสรีภาพไร้ซึ่งความรุนแรง ผมขอฝากภาพนี้ไปยังสื่อต่างๆและจงบอกให้คนไทยทั้งชาติว่าเด็กช่างไม่ต้องการความรุนแรง เราจะร่วมปล่อยลูกโป่งแห่งเสรีภาพด้วยกัน ผมจะนับถอยหลังสิบ เก้า แปด วันนี้ไม่ใช่วันต่อสู้วันสุดท้าย วันนี้มันไม่ใช่หมายความว่าเราจะแพ้ แต่เราจะสู้ไปจนกว่าไอ้พอโลกประยุทธ์จันทร์โอชามันจะลาออก วันนี้ ผมในนามแกนนำกลุ่มอาชีวะ ผมขอยุติการจัดกิจกรรม ไว้ณเวลาเวลาตอนนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกา แล้วก็ผมจะออกมาเคลื่อนไหวกับพี่น้องในทุกทุกสถานที่ที่การเรียกร้อง เชื่อมั่นและศรัทธาอาชีวะเคียงข้างประชาชน ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ อาชีวะนะครับตอนนี้ก็เริ่มกิจกรรมแล้วนะครับ